แนวทางการเล่นคูเซเดอร์สายวิ่งเปรี้ยวเล่นยังไงไปดูกัน สวัสดีครับพบกับผม CIXVIX นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการเล่นคูเซเดอร์สาย แท้งกึ่ง damage หรือว่าสายวิ่งเปรี้ยวนั่นเอง เราจะมาดูกันว่ามันควรอัพ status ยังไงบ้าง ควรอัพ skill ยังไงบ้างของสวมใส่ ควรใช้ชุดไหนบ้างนะครับผม โอเค อันดับแรกเลยมาดู status กันก่อนดีกว่า status ที่ใช้นะครับก็จะเป็น VIT นำส่วนใหญ่จะเป็น Strength VIT เนาะเพราะว่า VIT ทุกๆการอัพ VIT เนี่ยจะเพิ่ม defense แล้วก็เพิ่ม Max HP ด้วย แล้วก็ VIT ในเวอร์ชันนี้มันจะบวกค่าฟรีให้เราด้วย แล้วก็ส่วน Strength เนี่ยก็จะเพิ่ม damage กายภาพครับ เดี๋ยวผมลองเปิด preset ให้ดูดีกว่า จะได้เห็นภาพชัดๆว่าอัพ VIT มันจะได้อะไรบ้าง นี่ทุกการอัพ VIT จะได้ค่า H Max HP HP Recovery แล้วก็ Def แล้วก็ค่าฟรีด้วย ซึ่งมันค่อนข้างคุ้มมากๆนะ แล้วก็ค่า Strength ก็จะบวก damage กายภาพ บวก Def แล้วก็บวก MDef ด้วยนะครับ ก็จะคล้ายๆกับค่า INT ของเกมอื่นเลยนะที่บวก MDef ด้วย โอเค ส่วนสายนี้ ถ้าสมมุติว่าเราจะบอทตีมอนเนี่ย ผมแนะนำให้เป็น Strength กับ VIT นะ แต่ว่าให้เป็น Strength นำก็ได้ครับ หรือว่าจะเท่าๆกันก็ได้ เพราะว่าเราได้จบมอนได้ไวขึ้น ส่วนตัวเวลาผมไปบอทเนี่ย ผมจะใช้แบบพอๆกัน Strength กับ VIT จะใกล้เคียงกัน แต่ถ้าสมมุติว่าจะไป ลงดันหรือว่าไปล่าบอสกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยครับ ให้แนะนำให้เป็น VIT นำเพราะว่า Max HP มันจะสูงกว่า อย่างอันนี้ผม VIT อยู่ 50 เลเวลอยู่ที่ 44 Max HP จะอยู่ที่ประมาณ 13,000 เลยนะ ซึ่งค่อนข้างเยอะพอสมควรที่จะโดน one hit จากบอสเนี่ยค่อนข้างน้อย คือ ไปดัน40อะยืนแช่ skill บอสได้ไม่ตาย ไม่ต้องหลบวงอะไรทั้งนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็น Strength กับ VIT พอๆกันเนี่ย Max HP มันจะอยู่ที่ 12,000 โอเค ส่วนของสวมใส่อะฮะ มันก็จะเป็นเซต ม่วง40เนาะ ซึ่งเราจะใช้ของที่มันบวก skill Bash แล้วก็Magnum Blade มันจะเป็นลด cooldown Magnum Blade กับเพิ่ม hit ของ skill Bash เนาะ อย่างเช่นตัวเซตนี้ นี่ option ที่บวก 16 เนี่ย มันจะเพิ่ม damage กายภาพ 5% ของ skill Bash ครับ แล้วก็เป็นส่วนหมวกก็จะเพิ่มจำนวนการตี Bash อีก 1 ครั้ง ถ้าเป็นรองเท้า เอ้ย ถ้าเป็นถุงมือ ถ้าก็จะบวก max การโจมตีกายภาพของ skill Bash อีก 5% แล้วก็ลด cooldown ของ Magnum Blade ด้วย ถ้าเป็นส่วนกางเกงเนี่ย ก็จะลด cooldown skill Quicken skill นี้แหละที่ผมเรียกว่าวิ่งเปรี้ยว เพราะว่าพอใช้ปุ๊บมันจะวิ่งไวมาก แล้วก็ตีมอนไวมาก แล้วพอบวก 16 เนี่ยจะเพิ่มการโจมตี Bash อีก 1 ครั้ง ถ้าเป็นส่วนเสื้อก็เพิ่มการโจมตี Bash 1 ครั้ง แล้วก็ cooldown ของ Magnum Blade ลดอีก 1 วิ ส่วนอาวุธเนี่ยครับ จะใช้เป็นอาวุธที่บวกการโจมตีกายภาพนะครับเพื่อนๆ เราไปดู skill กันดีกว่า skill เนี่ยในส่วนของ class Swordsman เนี่ย เราจะอัพ Bash เต็มนะครับ แล้วก็ Enchant Bash เต็มเหมือนกัน เพราะมันจะลด cooldown ให้มัน ใช้ได้บ่อยขึ้นนะครับ นี่ cooldown มันก็จะเหลือแค่ 6 วิเท่านั้นเอง ถัดไป skill Magnum Break อันนี้เป็นเรา จะอัพแค่ทางผ่านนะครับเพื่อนๆ อัพไปก่อนขั้น 3 เพื่อไปจะอัพ skill Quicken skill นี้มันจะบวก ASPD 80% นะ ซึ่งมันจะทำให้ตัวเราเนี่ย ไม่มีค่า AGI แต่มันสามารถตีไวมาก แล้วก็บวก Move Speed ด้วยอีก 100% ซึ่งวิ่งไวมากๆนะ แล้วก็ Provoke เนี่ย เราอัพแค่เป็นทางผ่านนะครับ เพื่อนๆไว้แบบ เผื่อไปแจมดันกับเพื่อนๆอะไรเงี้ย ก็ดึงบอสได้ แล้วก็มาอัพ Defender ครับ ตัวนี้เพิ่ม ป้องกันกายภาพเนาะทำให้ตัวเราถึกขึ้น พอเป็น Crusader เนี่ย มาที่ Shield Chain เอ้ย Shield Charge ครับ skill Charge Shield Charge เนี่ย มันจะเป็น skill ที่ตัวเราจะพุ่งเข้าไปหา monster หรือว่าพุ่งเข้าไปหาผู้เล่นอื่นเวลาเรา PVP อะฮะ มีโอกาส 100% เลยนะที่จะติด stun ตั้งแต่เลเวล 1 ด้วย แต่ว่าถ้าเป็นเลเวล 1 เนี่ย stun มันจะอยู่ที่ 1 วิเนาะ แต่ถ้าอัพเต็มอะครับ มันจะเพิ่มเป็น 2 วิ แล้วก็มาอัพ Enchant Shield Charge ครับ เพิ่ม damage กายภาพของ skill Shield Charge ถัดไป Divine Protection ครับ เพิ่ม Defense กายภาพของตัวเองแล้วก็พันธมิตรด้วย skill นี้อัพไว้เผื่อเวลาแบบไปตีบอสหรือว่าลงดันเนี่ย จะเป็น buff เพื่อนๆในปาร์ตี้ได้ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็น Holy Cross ครับ skill นี้ก็อัพเป็นทางผ่าน เพราะว่า damage มันไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ แล้วก็ cooldown มันจะค่อนข้างนานด้วย อัพเป็นทางผ่านเพื่อให้ skill เพิ่ม damage กายภาพ อันนี้จะเป็น buff ส่วนตัวนะครับเพื่อนๆ อันนี้ point ผมยังน้อยอยู่ก็เลยอัพได้แค่เลเวล1แล้วถัดไปก็เป็น Passive Aggro อันนี้คือเพิ่มค่าเขาเรียกว่าค่าอะไรล่ะ ค่าข่มขู่อ่ะ บอสมันจะยิ่งอัพเยอะ บอสมันจะยิ่งเข้ามาโจมตีตัวเราก่อนคนอื่น ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมให้ไปดูแนวทางการเล่นกันว่าสายวิ่งเปรี้ยวเนี่ย หรือว่าสาย damage กึ่งแท้งเนี่ย มันเล่นยังไง การโจมตีหรือว่า damage เป็นยังไงบ้าง โอเค อันดับแรกเดี๋ยวผมกด buff ก่อนดีกว่านะ อย่างละขวดเนาะ อันนี้ก็เป็น buff ที่มีในร้าน shop นะครับ ซึ่งราคามันไม่แพงมาก กดเท่านี้พอ ก็จะมีเพิ่ม Def 20% 1 ชั่วโมง Attack 20% 1 ชั่วโมง ASPD 12% 1 ชั่วโมง แล้วก็ Move Speed 25% 1 ชั่วโมงครับ ของสวมใส่ก็จะเป็นบวก 16 ทุกชิ้นนะครับเพื่อนๆ ทุกชิ้นเลย อันนี้คือกด buff มาดู stat กันครับ Attack อยู่ที่ 700 หน่วย Def นี่ 1,700 ถือว่าเยอะมากๆครับ Def 1,700 ASPD อยู่ที่ 1.94 ค่าฮิตเกมนี้ไม่จำเป็นต้องอัพ DEX นะครับ เพราะว่า skill เนี่ยมันเท่าที่ผมลอง test ดูอะทุกครั้งที่ใช้ skill ตีอะมันจะไม่คิดฮิต คือมันจะโดนทุกครั้งที่ใช้ skill ครับ แต่ถ้าตีธรรมดาเนี่ย มันมีโอกาสที่ miss บ่อยมากถ้าตีธรรมดาฮะ cri rate มันต่ำเนาะเพราะว่าเราไม่มีค่า cri เลย ไม่มีค่า luck โอเค เดี๋ยวผมจะลอง test ให้เพื่อนๆดู Quicken แล้วนะนี่เห็นไหม skill มันจะค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับเพื่อนๆ และตีไวด้วย ซึ่งตอนนี้เราไม่มี AGI เนาะมาดู SPD กันเท่าไหร่ 2.74 นะครับ ตีไวไม่พอมันจะวิ่งไวด้วยนะครับเพื่อนๆ 5,000 คิวชาร์จ 5,000 คือมันจะปิดมอนได้ค่อนข้างไวพอสมควร อันนี้คือผมยังเป็นสายที่ stat ไว้สำหรับแบบ ตีบอส แล้วก็ jam dungeon กับเพื่อนๆนะ ยังไม่ได้เป็นแบบ strength นำนะครับ เดี๋ยวเคลียร์มอนก่อน เดี๋ยวผมจะเปิด preset ไปที่ strength เดี๋ยวเปิดไปที่ เดี๋ยวผมจะ test ให้เพื่อนๆดู ถ้าเกิด เป็น preset แบบ strength เยอะๆอ่ะ มันจะโหด หรือว่าจะตีแรงแค่ไหน โอเค เดี๋ยวผมจะอัพ strength ไป 50 นะครับ แล้วก็ VIT สัก 20 พอ ดูก่อนว่า point พอไหมโอเค พอยังพออยู่ ถ้างั้นผมอัพ strength เพิ่มครับ เท่านี้แหละ มาดู base damage พื้นฐานกัน เพิ่มเป็น 836 ถือว่า เพิ่มมา 100 กว่า point ถือว่าเยอะพอสมควรนะ โอเค ไป test กันดูครับ อันนี้ Quicken แล้วเห็นไหมมันจะวิ่งไวมาก วิ่งไวมากๆ ตีธรรมดาดอกละพัน 1,400 1,500ถือว่าโอเคนะ แล้วก็ skill bash เนี่ยมันจะ วนไวมากๆ เพื่อนๆสังเกต skill bash มันจะวน cooldown ไวมาก ทำให้ตัวเราเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีการตีธรรมดา ซึ่งไม่จำเป็นต้องอัพ DEX เพราะตีธรรมดามันจะน้อยมาก เห็นไหมมันจะมี miss อยู่นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าตัวละครเราเนี่ยไม่มี DEX เลย แต่ว่าเราเน้นใช้ skill มากกว่า ถามว่า MP เนี่ยมันเปลืองไหมกดยา SP อ่ะมันไม่เปลืองมากนะ ถ้าเป็น Crusader ถ้าเปรียบเทียบกับอาชีพสายเวทอ่ะมันจะต่างกันพอสมควรนะครับ นี่ยังไง ชิลนะ ผมมองว่าชิลมากนะ Magnum Break ที 7,000 นะครับเพื่อนๆเมื่อกี้ อันนี้ตีธรรมดา 1,700 พันกว่าๆพันกลางๆเนาะเมื่อกี้อย่างเมื่อกี้ bash นะครับ น่าจะประมาณ 4-5 ฮิตได้ฮิตหนึ่งประมาณ 2,000 ชิลนะโอ้ชิลมาก เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบเล่นมาก คูเซเดอร์สาย กึ่ง damage โอ้แล้วเพื่อนๆสังเกต cooldown bash มันไวมากครับ 6 วิเอง Magnum Blade ก็ไว มันจึงเป็นเหตุผลที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องเอา point เนี่ย ไปจมกับค่า DEX มากเกินไป อันนี้คือไม่มี AGI นะครับ มีแค่ VIT อย่างเดียวด้วย VIT กับ Strength อย่างเดียว AGI ไม่มี DEX ไม่มี ได้ค่อนเพื่อนๆจะเห็น ว่ามันไม่ค่อยยึด เพราะว่า skill เนี่ย พอใช้ skill มันจะไม่คิด DEX นะครับ ชิลมาก ชิลมาก โอ้ยเมื่อกี้ Magnum Blade ติดที่ทีละหมื่นนะ เนี่ยขวด MP ยังแทบไม่ค่อยจะปั๊มอ่ะ นี่ Magnum Blade 6,000 Holy Cross มันค่อนข้างเบาอยู่แล้วครับ skill อ่ะ เมื่อกี้ Holy Cross ที 2,000 เอง ชิลไหมชิลไหม เดี๋ยวผมลอง test skill Shield Charge ดูว่าจะเท่าไหร่ ปึ๊บ 5,800 แล้วก็ติดคีด้วยนะ นี่ Magnum Blade ที 6,800อย่าดู Holy Cross กันเนาะว่าเท่าไหร่ Holy Cross มันเป็น skill ที่ base Attack พื้นฐานค่อนข้างต่ำอยู่แล้ว ผมก็เลยจะอัพเป็นแค่ทางผ่านเฉยๆ เพื่อไปเอา skill เพิ่ม damage เห็นไหมฮะ โหดโหดพอสมควร แล้วก็วิ่งไวด้วยนะ วิ่งไวด้วย ถึกด้วย วิ่งไว วิ่งไว ถึก ตีแรง แล้วก็ ไม่ค่อยเปลือง SP ด้วย แทบจะครบเครื่องเลยดีกว่า ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ สำหรับ Crusader สายวิ่งเปรี้ยวเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ หรือว่าต้องการคำแนะนำหรือมีคำถามตรงไหนก็ให้คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า จะมี แนวการเล่นนักเวท หรือว่าวิสาท ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ